สวัสดีครับกลับมาพบกับ Perfume Cafe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมมีนะครับน้ำหอมยี่ห้อหนึ่งนะครับมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับ มันเป็นยี่ห้อที่ผมมีความหลังตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะว่าในสมัยที่ผมประมาณแบบอายุน้อยๆนะครับแล้วก็มีโอกาสเรียนว่ายน้ำนะ แล้วก็ตอนนั้นก็เลยแบบแอบเอาเขาเรียกนะครีมอาบน้ำของคุณแม่ไปใช้ของพี่สาวเอาครีมอาบน้ำของพี่สาวไปใช้นะแล้วก็ไปทำหายนะครับที่โรงเรียนนะครับก็เลยโดนด่าเยอะมากนะครับสำหรับตอนเด็กๆนะวันนี้ผมก็มีน้ำหอมของยี่ห้อนั้นนะครับมาเล่าให้ฟังนั่นคือยี่ห้อของ Oriental Princess นะครับนี่ มี5กลิ่นนะครับนี่ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะผมซื้อมาลองใช้เฉยๆนะครับเพราะว่าผมคิดว่ากะเอามาใช้เวลาก่อนนอนเวลาตอนนอนนะครับมันจะได้มีกลิ่นอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองมา test กันทีละกลิ่นเลยจากบ้าน Oriental Princess นะครับเริ่มกันที่ตัวสีชมพูก่อนดีกว่ามานี่ ตัวนี้นะครับมันจะมีชื่อว่า Charisma นะตัวนี้ Sweet Angel นี่ Sweet Angel เป็น Eau de Toilette นะครับตัวนี้ มันจะอยู่ที่ 8.5 มิลนะครับตัวนี้นะ 8.5 ml แหละตัวนี้นะครับแล้วเราจะมาลองดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือแบรนด์เนี้ยเขาจะทำพวกเขาเรียกอะไรความหอมอ่ะไม่ว่าจะเป็น แชมพูครีมอาบน้ำครีมล้างหน้าสเปรย์อะไรต่างๆนานานะครับนี่เฮ้ยเขาทำกล่องสวยนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูขวดข้างในนี่เป็นแบบ 8.5 ml นะครับตัวนี้ Sweet Angel นะครับ นางฟ้าหวานหวานเหรอ เดี๋ยวลองมา test ดูนะครับว่ากลิ่นเป็นยังไงนะ นี่ เราลองสเปรย์ใส่กระดาษนะ อ้าวไม่ออก นี่การทำงานของสเปรย์ผมว่าไม่ค่อย work นะไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่เราช่างมันราคาไม่แพงเราลองมาดมกลิ่นกัน กลิ่นเปิดออกมาก็มีความเป็นนางฟ้านะครับกลิ่นโคตรหวานเลย กลิ่นหวานหวาน กลิ่นแบบมีความเป็นดอกไม้นะครับมีความเป็นดอกไม้ มีความหวานมากเลยตัวนี้ เขาบอกว่า top note นะ top note จะเป็น red apple นะครับเลมอนนะครับแล้วก็ middle note จะเป็น lotus lotus แล้วอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก rose นะครับ base note ก็จะมีวานิลานะครับ sandalwood หอมดีนะหอมแบบอ่อนๆนะครับ คือของแบรนด์ Oriental Princess นะครับกลิ่นเขาจะแบบหวานๆอ่อนๆซึ่งผมชอบมากนะ ผมมีครีมอาบน้ำเขาหลายตัวเลยอะ กลิ่นนี้หอมดีครับกลิ่นหวานๆเลยแบบน่ารักน่ารักอ่ะ ตัวนี้ ผมว่านะตัวนี้เหมาะกับเด็กมัธยมผู้หญิงเลยผู้ชายจริงๆใช้ได้นะครับผู้ชายจริงๆใช้ได้ หอมน่ารักครับตัวนี้กลิ่นหอมแบบน่ารักน่ารักเลยหวานๆนะครับ น่ารักดี ชอบชอบชอบตัวนี้นะ โอเคตัวนี้ผ่านนะผมให้ผ่านตัวนี้ชอบใช้ได้เลย มาตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป ตัวนี้ Charisma นะครับตัวนี้มันมีชื่อรุ่นว่า Summer Citrus นะครับ Summer Citrus นี่โน้ตมันจะมี citrus นะครับมีอะไรวะ Cassia Middle Note ก็จะเป็น Floral นะครับ Jasmine Middle ไอ Base Note ก็จะเป็น Cardamom นะครับ Musk แล้วก็ Sandalwood นะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ากลิ่นเป็นยังไงนะ นี่ ขวดเหมือนกันทุกรุ่นนะขวดเหมือนกันทุกรุ่นเลยอ่ะ นี่แล้วเวลาใช้จะดูยังไงวะเนี่ย แล้วเวลาใช้จะดูยังไงวะ เพราะว่าขวดเหมือนกันหมดเลยสงสัยต้องใส่กล่องไว้อ่ะ นะตัวนี้ ทีนี้เราลองมาดูกลิ่นกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ นี่ลองสเปรย์ดูนะครับ ไม่ออกอีก ไม่ออกอีก การทำงานของสเปรย์ไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะครับนะสำหรับ Oriental นะ กลิ่นเปิดออกมามีความสดชื่นนะครับมีความสดชื่นมากๆเลย กลิ่นสดชื่นนะครับมีความเป็น ผมว่ามันกลิ่นแบบ กลิ่นใสๆเลยนะกลิ่นแบบ ออกสดชื่นออกเปรี้ยวๆนิดๆนะตัวนี้นะเหมือนกลิ่นเลมอนนะครับใสๆเลยตัวนี้ หอมมากครับหอมแบบน่ารักอ่ะ ตัวนี้นะครับเหมือนกันครับเด็กๆวัยรุ่นนะครับใช้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ากลิ่นมันไม่ฉุนมากนะ ใส่ไปเรียนใส่ไปทำงานได้แน่นอนนะครับ หัวหอมจังเลยอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่ผมได้กลิ่นแล้วโคตรอารมณ์ดีนะผมเลยคิดว่าผมจะใส่เวลาก่อนนอนอ่ะ ใช้ได้เลยครับตัวนี้กลิ่นใช้ได้เลยอ่ะ หอมแบบสดชื่นมีความกระปรี้กระเปร่านะครับมีความ citrus มีความแบบกระชุ่มกระชวยได้กลิ่นแล้วแบบอารมณ์ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ Summer Citrus นะครับตัวนี้โอเคผ่าน ใช้ได้ใช้ได้ ทำดีไว้ให้ มาตัวต่อไปนะครับนี่ Lovely Fruity แม่งต้องออกผลไม้แน่ๆเลยจากชื่อแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ แต่พวกแพ็กเกจอะไรผมว่าเขาทำดีนะเขาใส่ใจแพ็กเกจดี เดี๋ยวผมบอกตอนจบเดี๋ยวผมจะมาบอกราคาแล้วจะอึ้งนะครับนี่ นี่นะครับ ไม่มีบอกอีกแล้วว่าเป็นกลิ่นไหนต้องอาศัยเดาเอาหรือเปล่า นี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาสเปรย์กันไม่รู้ว่าหัวสเปรย์จะได้เรื่องไหมนะตัวนี้ ผมจะไม่ถนัดซ้าย เอ้ยตัวนี้สเปรย์ดีนะ นี่ fruity หรือเปล่า กลิ่นเปิดออกมานะครับ เหมือนซูกัสน่ะกลิ่นเหมือนลูกอมซูกัสน่ะ เป็นความ fruity แบบหวานๆนะครับกลิ่นโคตรน่ากินเลยอ่ะ นี่กลิ่นแบบ ผมไม่ได้ทะลึ่งนะผมแบบพูดแบบไม่ได้ทะลึ่งหรืออะไรนะถ้าแฟนใส่กลิ่นนี้เวลานอนนะ คิดหนักเลยอ่ะกลิ่นแม่งน่ากินมากกลิ่นแบบ น่าเข้าไปซุกไซอ่ะตัวเนี้ย นี่โคตรชอบเลยอ่ะ Lovely Fruity ครับตัวนี้ เจ๋งว่ะ โน้ตของมันนะจริงๆโน้ตผม โน้ตมันจะมีเมลอนใช่กลิ่นเมลอนกลิ่นลิลลี่กลิ่น green apple นะครับแล้วก็ middle note จะมี orchid นะครับแล้วก็ Tropicana อะไรนี่นะ base note ก็จะมี white musk นะครับแล้วก็ wood นะ โอ้โหโคตรหอมเลย กลิ่นแม่งโคตรน่ากินนะตัวนี้นะ ตัวนี้โอเคผ่านให้ผ่านเลยตัวนี้ชอบชอบชอบ Lovely Fruity นะครับนี่ ลองกันไปนะครับตัวต่อไปนะตัวนี้สีม่วงตัวนี้มันมีชื่อว่า Floral Paradise นะครับตัวนี้ นี่ เราลองมาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง จริงๆตรงขวดมันน่าจะบอกนะว่ามันเป็นรุ่นอะไรมันเราจะได้แบบรู้นะ นี่ก็ไม่บอกอีกนะว่ารุ่นอะไรอ่ะ นี่นะ ต้องใส่กล่องเอาไว้แน่เลยตัวนี้นะครับ Floral Paradise นะเดี๋ยวลองมาเทสกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ทำไมสเปรย์ไม่ค่อยได้เรื่องเลยวะ นี่ กลิ่นเปิดออกมานะครับตัวนี้ กลิ่นเหมือนดอกไม้แบบ กลิ่นดอกไม้ผู้ดีครับกลิ่นดอกไม้ผู้ดีหน่อย กลิ่นดูหรูหรานะครับตัวนี้กลิ่นดูหรูหรานะ กลิ่นดูหรูหรา โน้ตของมันนะครับโน้ตของมันก็จะมีแอปเปิลสตรอเบอรี่นะครับ middle note ก็จะมี sweet pear นะครับ base note ก็จะมี gourmand นะครับแล้วก็มัสนะครับ ก็ตัวนี้ไม่ตัวนี้เฉยๆนะ กลิ่นมันออกผู้ใหญ่ไปหน่อยนะครับตัวนี้กลิ่นออกผู้ใหญ่ไปหน่อย หอมแบบหวานๆแบบ ดอกไม้แบบดูแพงครับกลิ่นมันดูแพงนะครับกลิ่นดูแบบเป็นผู้ใหญ่นิดๆนะตัวนี้ แต่ผมไม่ค่อยชอบตัวนี้นะไม่ค่อยชอบ Oriental ตัว Floral Paradise นะตัวนี้ ถามว่าหอมไหมหอมนะแต่ อารมณ์เหมือนผู้หญิงแบบมีอายุหน่อยนะมีอายุนิดๆนะ โอเคตัวนี้เฉยๆตัวนี้ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะ ผ่านไป ทีนี้เราลองมาดูตัวนี้ Garden Wonderland นะครับ ตัวนี้ทุกตัวเป็น L เป็น EDT หมดเลยนะ ตัวนี้จะเป็นไง ผมว่าแม่งต้องแบบออกแนวป่าๆแน่เลย Garden ด้วย Garden ขอให้สเปรย์มันทำงานดีๆหน่อยเถอะตัวนี้นะ นี่นะครับ เราลองมาสเปรย์กันดู ก็ยัง หัวสเปรย์ไม่ค่อย work นะครับสำหรับบ้านนี้นะ ลองมาดูกลิ่นกัน กลิ่นเปิดออกมานะครับ เหมือน กลิ่นบางนะครับ ตัวนี้กลิ่นมันบางๆหน่อย กลิ่นเหมือนตกอยู่ในถลามเขาเรียกนะอยู่ในสนามหญ้านะครับกลิ่นออกเขียวๆนะ กลิ่นออกเขียวๆขมๆหน่อย กลิ่นมัน ถามว่าหอมไหมหอมนะกลิ่นมันหอมแปลกๆดีนะโน้ตมันก็จะมีพวก blackcurrant นะครับ แล้วก็ อะไรอะเลมอนนะครับ middle note ก็จะมี pink rose นะครับ แล้วก็ base note ก็จะมีพวก oakmoss นะครับ แล้วก็ amber อะไรพวกเนี้ยกลิ่นมัน ถามว่าหอมไหมหอมนะแต่กลิ่นมันไม่ได้เตะใจเท่าไหร่นะครับสำหรับเซตนี้นะเพราะความรู้สึกผมเซตนี้ผมอยากได้ความที่มันเป็นความสดใสอ่ะ ตัวนี้มันก็สดใสแต่มันดูสดใสแบบ เขียวๆอ่ะดูเหมือนมันอยู่ในสนามหญ้าอะไรเงี้ย เขียวๆถามว่าหอมไหมหอมนะ กลิ่น มันก็ใช้ได้นะพอดมไปเรื่อยก็เริ่มหอมนะตัวนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้ผมลองสเปรย์กับผิวดูดิว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองสเปรย์กับผิวดู แต่หัวสเปรย์ทำงานง่อยมากเลย นี่นะ ลองสเปรย์กับผิวดูนะครับ ตัว Garden Wonderland นะ เปิดออกมามันจะมีกลิ่นแอลกอฮอล์หน่อยนะครับสำหรับเซตนี้นะ ต้องรอให้มันเซตตัวแป๊บหนึ่ง กลิ่นเขียวๆถ้าสดชื่นนะกลิ่นเหมือน เขาเรียกอะไรอะ กลิ่นเหมือนแบบวัยรุ่นวัยรุ่นใหม่ๆอะวัยรุ่นแรกแย้มเลยแบบใสๆอะตัวเนี้ย หอมนะ เอาไว้ใส่นอนได้สบายเลยครับทั้ง5กลิ่นนี้ผมพูดเลย นะ นี่ ทีนี้นะครับเราลองมาสรุปกันนะครับว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไงนะ ผมอาจจะต้องใส่ในกล่องนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นว่ามันเป็นอะไรนะรุ่นอะไรนะ เพราะว่า ในขวดมันไม่ได้เขียนเลยนะว่ามันกลิ่นอะไรนะครับนี่ เราต้องเก็บก่อน อย่าลืมว่าอันไหนเป็นอันไหน นี่นะครับสำหรับ 5 กลิ่นนะของ Oriental Princess นะครับ มันเป็นน้ำหอมที่ผมว่านะครับเหมาะกับวัยเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าใช้แบบใช้ไปใส่ทำใส่เรียนใส่อะไรเงี้ยเหมาะกับวัยรุ่นนะครับ เด็กๆนะน้องๆมัธยมต้นมัธยมปลายที่แบบอยากเล่นน้ำหอมนะอยากหาน้ำหอมใช้นะครับ ผมก็แนะนำไอ้พวกเซตแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับ ทั้งหมดเนี่ยห้าขวดเนี่ยผมได้มาในราคาเพียง600กว่าบาทนะจากพันกว่านะจากพันกว่า เพราะว่า ถ้าเราไปสมัครสมาชิกเขาครับเขาจะไม่รู้มีส่วนลดอะไรจนเหลือ5กล่องเนี้ยแค่600กว่าบาทนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นราคาที่ถูกมากนะครับ แล้วก็คุณภาพอะไรมันก็ผมว่าก็โอเคนะ ถ้ามันอยู่ได้ 1-3 ชั่วโมงอะผมว่าโอเคแล้วตัวนี้นะ ถ้าอยากให้มันติดนานหน่อยก็ฉีดเข้าไปที่เสื้อเยอะหน่อยนะตัวนี้นะ ตกขวดแล้วไม่กี่บาทเองเนี่ยสำหรับผมนะ เอาไว้ให้เด็กมัธยมใช้นะครับ ถามว่าผู้ชายใช้ได้ไหมใช้ได้นะ มันกลิ่นอย่างตัวเนี้ยผู้ชายใช้ได้ ตัวนี้ผู้ชายใช้ได้สองตัวเนี้ยผู้ชายใช้ได้ จริงๆเนี่ยน้ำหอมผมไม่แบ่งเพศหรอกมันอยู่ที่ว่าวันนั้นนะเราอยากจะรู้สึก หรืออยากมีอารมณ์แบบไหนมากกว่าเท่านั้นเรารู้สึกอยากสดใสอยากแบบสดชื่นนะกลิ่นไหนแม่งก็ใช้ได้หมดนะครับเนอะหรือว่าห้องไหนอยากหล่อเราก็ไปเล่นพวกตัวแบบหนักๆไปอย่างพวกนี้ไป นะแต่ถ้าวันไหนเราอยากสดใสก็เล่นพวกนี้นะราคาไม่แพงด้วย และถ้า การให้จัดอันดับนะ ชอบสุดนะสำหรับผมนะ ผมชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ที่สุดเลย เพราะว่ามันสดชื่นแบบ สดชื่นจริงๆอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือตัวนี้ นี่นะครับ เพราะว่ามันเหมือนซูกัสอะเหมือนน้ำหอมเหมือนกลิ่นซูกัสโคตรน่ากินเลย ส่วนตัวนี้เฉยๆนะสามตัวนี้เฉยๆเอาไว้ฉีดตอนนอนได้ ส่วนตัวเนี้ยผมจะเอาไว้ฉีดแบบเผื่อออกไปทำธุระข้างนอกในระยะใกล้ๆนะสองตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ถามว่ามันคุ้มราคาไหมผมบอกนี่คือน้ำหอมที่ คุ้มนะ เอาไว้ใช้แบบสบายๆนะใช้ก่อนนอนใช้เวลานอนอ่ะ คุ้มครับสำหรับของ Oriental Princess เซตนี้นะ จริงๆมันผมว่ามันน่าจะชื่อเซตของมันชื่อ Charisma นี่แหละ The Art of Fragrance อะไรวะเนี่ย The Art of Fragrance Layering นะครับนี่นะ หรือว่าเอ๊ะ หรือว่ามันเอามามันทำมาเพื่อให้ layer กันวะ เอ้ยเดี๋ยวลองแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ๆน้องๆรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองเอามา layer กันดูนะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันความหมายมันคืออันนี้หรือเปล่า แต่ผมจะเอากลิ่นที่ผมชอบนะ มา layer กันดูดิ หรือว่าความหมายของมันคือแบบนี้วะ นี่ เดี๋ยวเอาตัว Lovely Fruity กับตัว Citrus มา layer กัน เอ๊ะว่ามันจะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ ผมจะลงตัว Summer Citrus ก่อน Summer Citrus ไปก่อนนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลงตัว Lovely Fruity ตาม นี่ โอเคเดี๋ยวลองดูดิว่ามันเป็นยังไง แล้วอย่างนะให้มันกลิ่นแอลกอฮอล์มันจางไปก่อน นี่ ไอ้เหี้ย โคตรหอมอ่ะ หรือว่ามันเอามา layer กันวะ นี่โคตรชอบเลย กลิ่นมันจะมีความสดชื่นด้วยเลยครับแล้วก็มีความน่ากินของไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ย หรือว่าผมก็ลืมถามคนขายนะว่ามันใช่ป่าวะ เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะ ใช้ได้เว้ยเดี๋ยวมีอะไรเล่นละเพิ่งคิดออกอะเอาเป็นว่านะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะ มันหอมอ่ะพอเอามา layer กันแล้วมันหอมมากเลย อ๋อผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับมันเอาไว้ layer กันจริงๆนะสำหรับบ้านของ Oriental Princess ชุดนี้นะครับมี5กลิ่นเนี่ยเขาแนะนำให้เอามา layer กันนะครับเพื่อสร้างกลิ่นใหม่ๆขึ้นมานะซึ่งผมไปดูนะครับเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีวิธี2 layer คือ1ฉีดซ้ำกันในที่เดียวกันนะ2กลิ่น3กลิ่นอะไรเงี้ยกับอีกอันนึงก็คือฉีดคนละที่กันในพันทิปนะลองไปหาดูได้นะครับมันจะมีบอกว่าไอ้ตัวนี้ใช้กี่สเปรย์ตัวนี้ใช้กี่สเปรย์นะเดี๋ยวผมจะลองนะครับลองดูนะฉีดแบบทับกันดูนะ นี่นะครับตัวนี้จะเป็น Lovely Fruity นะผมจะลอง3สเปรย์นะ1 2 3นี่แต่ผมคงฉีดทับกันแบบไม่ได้ทับกันมากนะเอาห่างๆกันนิดๆนะแล้วบวกกับ Summer Citrus สัก2แล้วกันอ่ะ แต่รอแป๊บนึงรอให้กลิ่นแอลกอฮอล์มันจางไปนิดนึงนะ โอ้โห กลิ่นแม่งโคตรหอมอ่ะ กลิ่นน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โหโคตรชอบเลยเราไปอยู่ไหนมาเนี่ย โอ้น่าเล่นนะใครอยากมีอะไรเล่นสนุกสนุกเกี่ยวกับน้ำหอมนะผมแนะนำเลยนะตัวเนี้ย โอ้กลิ่นหอมมากเลยพอมันมา layer กันแล้วอ่ะ กลิ่นแบบทั้งมีความหวานมีความสดชื่นมีความน่ากินแบบ อยากดมแขนตัวเองตลอดเวลา ชอบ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 นะ แล้วเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะหาอย่างอื่นแบบเดี๋ยว ลองอีกสักชุดนึงดีกว่า เอาตัวนี้ดีกว่า ตัว เมื่อกี้ layer ไปแล้วนะบวกไอ้นี่เข้าไปอีกทีนึงนะ บวกไอ้นี่เข้าไปอีกสัก3สเปรย์กันบวกตัว Garden Wonderland นะเข้าไปอีกนะ1 2 3บวก layer กัน3กลิ่นเลย เชฟ อันนี้พอมีความหวานมีความหวานมีความสดชื่นมีความน่ารักบวกความแห้งๆนะบวกความเขียวๆเข้าไปอีก โอ้โหเจ๋งว่ะ เฮ้ยหอมดีอ่ะ นี่นะครับสำหรับตอนนี้นะเป็นการ layer น้ำหอมได้เป็น ผมไปอยู่ไหนมาเนี่ย นี่นะครับใครอยากสนใจนะก็ลองไปหามาดูได้นะครับเซตนี้5กล่องไม่ถึงพันเลยนะ แต่ต้องไปสมัครสมาชิกเขานะครับมีสแกนอะไรพวกนี้ก็ลองไปทำดูแล้วราคามันจะเหลือประมาณ600กว่าบาทนะ ถามว่ามันหอมไหมหอมมากนะครับหอมมากแล้วก็ผมว่ามันสนุกดีนะกับการที่ได้แบบเอาน้ำหอมมา layer กันนะ หอมจริงแต่เรื่องความติดทนการทำงานนะผมว่ามันก็ได้จะได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแหละนะน้ำหอมแบบประมาณนี้นะราคาประมาณนี้นะแต่ถามว่าหอมไหมหอมนะตัวนี้นะครับลองไปหากันมาใช้ได้นะผมว่ามันน่าจะสนุกดีนะครับเนาะสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะแล้วไว้เจอกันตอนหน้านะครับวันนี้ไปกับ Oriental Princess นะครับ ชาอะไรนะ Charisma นะครับ The Art of Fragrance Layering นะครับนี่ภาษาอังกฤษยาวมากชื่อยาวมากนะสำหรับตอนนี้ก็ไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ